มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องเลขธูปงานรำลึก เก้า ปีสายัณห์สัญญา สิบสอง กันยายนมีรายงานว่าที่ศาลาพรหมเวที วัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นายชูชีพพงษ์ชัย รองผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรี และทศพลหิมพานต์ นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยทายาทของนักร้องขวัญใจคนเดิม สายัณห์สัญญา ร่วมทำบุญเลี้ยงพระและนำรูปภาพรูปเหมือนพี่เป้าสายัณห์สัญญานะคะ มาร่วมถึงมอเตอร์ไซค์ที่พี่เป้าใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ นักร้องนักเลง มาทำการจัดแสดงโชว์ให้กับแฟนๆได้หายคิดถึง โดยทศพลหิมพานต์ขับร้องบทเพลงไก่จ๋าให้กับแฟนคลับของพี่เป้าได้ฟัง นอกจากนี้ยังจุดธูปหน้าหุ่นพี่เป้าปรากฏเป็นเลขธูป เก้าสี่ และก็ เก้าหนึ่ง เพียงสองตัว รวมถึงแฟนๆนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องนำไปซื้อลอตเตอรี่ต่อไปค่ะ สำหรับสายัณห์สัญญามีชื่อเดิมว่าสายัณห์ดีเสมอ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ที่ หก ตำบลหนองโพ อำเภอหนองหญ้าไซ มีผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงมากมาย อาทิเช่นลูกสาวผู้การ มีแฟนหรือเปล่า ทหารกองหนุน กินอะไรถึงสวย พบรักปากน้ำโพ ลานเทสะเทือน ถึงชั่วก็รัก ปิดห้องร้องไห้ น้ำตาสายัณห์ ล้นเกล้าเผ่าไทย จำป่าลืมต้น และไก่จ๋าเป็นต้นค่ะ ต่อมาสายัณห์สัญญานะคะ ได้รับการเข้าพักรักษาตัวแล้วก็จากไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงพยาบาลธนบุรี ซึ่งมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สองเลขธูปงานรำลึก เก้า ปีสายัณห์สัญญา ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ